สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคนที่โชคชะตา กำหนดมาให้เป็นรักแท้ของคุณ เขาเป็นใคร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เรามาดูเขาเป็นใคร พลังงานตัวเขาเป็นอย่างไร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร จากอย่างเข้าใจ ดูคุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่าง เขาว่าเขากับคุณจากกัน หรือยังไม่ได้พบเจอ ดูคุณเจอกันแล้ว แต่ก็จากกัน เข้าใจ โชคชะตากำหนดมาให้เป็นรักแท้ เหมือนเนี่ยใบแรกมาพูดถึงคุณกับเขาพบเจอกันแล้ว รู้จักกันแล้ว แต่ต้องพลัดพรากไกลห่างด้วยความเข้าใจกัน แต่ก็เป็นรักแท้ ดูเศร้าๆนะ ที่ไกลที่ห่างแต่ก็เข้าใจที่ต้องไกลต้องจากกัน คุณรู้จักกันแล้ว แต่คุณก็ใช้ชีวิตของคุณเขาก็ใช้ชีวิตของเขาอยู่ในตอนนี้ หรือไม่ตัวเขาเอง เหมือน พลังงานใบแรกดูเหมือนถ้าคุณยังไม่เจอใครไม่มีใคร ก็เป็นพลังงานตัวเขาเองอะ เขาอยู่ในความผิดหวังความเสียใจในชีวิตอยู่ในความเศร้าความรักที่ต้องพลัดพรากจากคนรัก มนต์ดำ ดูเหมือนมีอุปสรรคอยู่น่ะ เนี่ย ความรักนี้ตัวเขาอยู่ในความเศร้า ไกลห่างจากกัน หรือเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน เข้าใจชีวิตเข้าใจในความรักที่ต้องไกลห่าง แล้วเป็นอย่างไรอะ ขึ้นโรงขึ้นศาล เหมือนมีอุปสรรคปัญหาน่ะ ในหัวข้อ โชคชะตากำหนดมาให้เป็นรักแท้ รักแท้เนี่ย เหมือนมีอุปสรรคมากมายเนี่ย แต่เขาจะทำทุกวิถีทางนะ ที่จะเอาชนะใจคุณ รักนี้ต้องอดทน ต้องเนี่ย มีอุปสรรคขวางหนาม มีปัญหาความไม่เข้าใจกัน สิ่งขัดขวางขวางกั้นน่ะ อันนี้ต้องพูดคุยไกล่เกลี่ยกัน ปัญหา หรือเกี่ยวข้องกับกฎหมาย มีปัญหากัน แต่คุณกับเขาก็เข้าใจกันนะ ที่ไกลที่ห่างและเข้าใจชีวิตเข้าใจในความรัก นี่ก็ซับซ้อน ปัญหาซับซ้อน ความอึดอัด มีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือมีปัญหาที่ซับซ้อนอยู่อะ ยังไม่สมหวัง พบเจอกันแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้พบเจอก็มีอุปสรรคปัญหามากมายในชีวิตเขาก่อนได้มาพบเจอแล้วเป็นรักแท้ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขากว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังอะ แล้วอย่างไร ดูมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องต่อสู้ รักนี้ต้องมีอุปสรรคปัญหาต้องต่อสู้กว่าจะสมหวัง กว่าจะเข้าใจกันกว่าจะได้มาพบเจอ ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ถ้าใบนี้ต้องต่อสู้กับเหตุการณ์มากมาย หรือไม่คุณกับเขาต้องต่อสู้เหมือนต้องเอาชนะใจคุณ คุณต้องเอาชนะใจเขา พลังงานการต่อสู้แล้วก็จากไกลห่าง มีอุปสรรค แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เศร้า ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการในความรักนี้ รักที่ใช้เวลาก่อนนะตอนนี้ เหมือนคนรักเขารักคุณ แต่ก็ยังมีอุปสรรคขวากหนามเนี่ย ยังรักอยู่ ถือดอกไม้แดง กุหลาบแดง ต้องการแต่งงานเป็นคู่กัน แต่ก็ต้องไกลต้องห่างต้องจากกัน รักที่ยังไม่สมหวัง คุณรู้จักกันแล้ว แต่ก็ต้องพลัดพราก รักที่ใช้เวลา ด้วยกว่าคุณกับเขาจะได้พบเจอกว่าจะเข้าใจ แต่เป็นพลังงานที่คุณรู้จักกันแล้ว ความเศร้า เนี่ย อันนี้ก็จากกัน ต้องเหมือนมีอุปสรรคปัญหาร่วมกัน ต้องแก้ไขปัญหาร่วมกัน แต่มีทางออกได้ ด้วยความรัก คุณรักเขา เขารักคุณ โชคชะตา จะนำพาคู่ที่เป็นรักแท้ แต่รักแท้นี้กว่าจะดูพลังงานที่แม่หมอจับไพ่มาเนี่ย มีแต่อุปสรรคปัญหาก่อน ให้เป็นคู่แท้ของคุณ กำหนดมาให้เป็นคู่แท้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เพราะใบเนี้ยพลัดพรากไกลห่าง ด้วยคุณรักเขา เขารักคุณน่ะ มีทางออกได้นะ ร่วมกันแก้และมีคนอื่นมาช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษาแนะนำ และด้วยความมุ่งมั่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเอาชนะใจคุณน่ะ ไม่ได้ด้วยเลขก็ว่าด้วยมนต์ ไม่ได้ด้วยมนต์ต้องว่าด้วยคาถา ต้องอดทนมากๆ เนี่ย เพราะใบนี้ก็ต่อสู้ แล้วจะเป็นอย่างไร ยื่นมือเข้ามาช่วย ต้องช่วยกัน แล้วเขาจะมาช่วยเหลือคุณน่ะ ในที่คุณมีอุปสรรคปัญหาเนี่ย เป็นคนที่เขาจะมาช่วยเหลือคุณ หรือคุณช่วยเหลือเขาอะ รักแท้กำหนดมา ถึงคุณกับเขามีปัญหากันมากเนี่ย ปัญหาที่ผ่านมาไม่เข้าใจกัน ตัวอุปสรรคนะ ดูซับซ้อน ฝัน รักเหมือนพี่น้องเนี่ย คนที่คุณฝันหวังปรารถนาที่จะใช้ชีวิตคู่กับเขา ถึงเป็นจริงไม่เป็นจริงก็อยู่ในฝัน คนที่เคยรู้จัก คนที่คุณรู้จักมาก่อนแล้ว หรือเป็นคนในฝันเนี่ยเพราะวันนี้พูดถึงฝันเหมือน จินตนาการวาดฝันไว้คนรักได้ต้องได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ถึงมีอุปสรรคปัญหาก็ยังอยู่ในเขาวงกต กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังแต่ก็ได้เป็นคู่แท้มีทางออกได้ เนี่ยรักที่มั่นคงพ่อแม่ลูกแต่ต้องใช้เวลานะตอนนี้ เนี่ยคู่กับไพ่ต่อสู้ อุปสรรคขวากหนามมากมายกว่าจะสมหวังระหว่างคุณกับเขาอะ ถ้าคุณได้พบเจอกันแล้วแต่มีอุปสรรคมากมาย ถึงจะได้มาเป็นคู่กันกว่าจะเข้าใจกัน ใช้เวลาและเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้คู่แท้ เขาคือคู่แท้ที่โชคชะตากำหนดมา ให้เป็นคู่กับคุณ ต้องมีอุปสรรค ระหว่างคุณกับเขาน่ะ หรือไม่ถ้าไพ่อีกด้านมองอีกด้านหนึ่งคุณกับเขารู้จักกันแล้วนะตอนเนี้ย แต่ความรักคุณไม่สมหวังนะไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการเนี่ย ต้องอดทนที่ผ่านมาณปัจจุบันเนี่ย ยังมีอุปสรรคปัญหาขวากหนามแต่จะออกจากอุปสรรคเนี่ยได้ใช้เวลาแล้วแต่ละคนละท่านที่หาทางออกจากเขาวงกตเนี่ยความซับซ้อนเนี่ย ต้องไกลต้องห่างต้องจากกัน แต่ในที่สุดก็ได้กลับมาเป็นคู่กัน ตอนนี้คุณพลัดพรากจากกันอยู่ ความเศร้าหรือไม่สมหวังต้องรอคอยต้องอดทน ต้องมีเหมือนมีแต่อุปสรรคอะ เพราะไปนี้ความรักเนี่ยต้องอดทนแล้วความรักนี้ก็ยังเหมือนที่คุณมุ่งหวังตั้งใจไว้อะต้องอุปสรรคมากมายนะกว่าจะเข้าใจต้องพูดคุยกว่าจะหาทางออกได้ นะหรือเขาอีกอย่างเพราะใบนี้พูดถึงมีอุปสรรคมากมายอะแต่เขาต้องยอมคุณนะเขาจะยอมคุณยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ อดทนอ่อนผ่อนตามกับคุณ เขาจะเอาชนะใจคุณ แล้วคุณก็เอาชนะใจเขาได้ ใต้สำรับว่าอย่างไร ชนะมารเนี่ยการเอาชนะอุปสรรคแล้วทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจในความรักนี้คุณธรรมนำทาง รักที่ไม่ผิดศีลผิดธรรม ถึงแม้จะมีอุปสรรคก็จะเอาความดี ชนะ อุปสรรคขวากหนาม แล้วก็จะเป็นคู่แท้ของคุณโชคชะตากำหนดมาให้เขาเป็นคู่แท้ของคุณ กว่าจะเข้าใจ หรือชีวิตเขาคนคนนี้ กว่าจะมาพบเจอกับคุณ แต่ต้องมีอุปสรรคแต่ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีอุปสรรคมากมายละใบสรุปยังอยู่ในเขาวงกตอยู่นะตอนเนี้ย แล้วจะสมหวังไหม เพราะมาเป็นคู่แท้ นะก็อยู่ในฝันวาดฝันได้ดังที่คิดเมื่อถึงเวลาก่อน นะร่วมกันแก้ไขปัญหาด้วยกัน มีปัญหาร่วมกันหลุดลอยไกลห่าง ความช่วยเหลือ แล้วเรามาดูว่าชีวิตเขาตอนนี้เป็นอย่างไร คนที่โชคชะตากำหนดมาให้เป็นคู่แท้ของคุณ คู่แท้รักแท้ ดูพลังงานแล้ว อุปสรรคมากมายคุณกับเขานะตอนนี้ยังไม่สมหวัง ถึงคุณจะรักเขาเขารักคุณน่ะแต่ต้องพัดพรากไกลห่างกันน่ะรักที่ต้องอดทนน่ะต้องมีความนี้ก็อดทนนี่ก็ยื่นมือเข้ามาช่วยมีทางออกช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันให้ความรักนี้สำเร็จสมหวัง แล้วก็มีคนมาช่วยเหลือเนี่ยในความรักเนี่ยให้แก้ไขอุปสรรคต่างๆได้แล้วชีวิตเขาตอนนี้เป็นอย่างไรเป็นใคร คนที่โชคชะตากำหนดมา เมื่อ ใบแรกมาก็ซับซ้อนดูเขามีพลังอำนาจในตัวเองนะแต่เขาไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิดที่เขาต้องการน่ะเขาต้องการให้ความรักนี้สมหวังราบรื่น เหมือนไม่มีขวากหนามแต่ก็บังคับไม่ได้ถึงเขาจะมีอำนาจทรัพย์สินเงินทองความสามารถอะ แต่ด้วยความอดทนรักที่ต้องอดทนรักที่ใช้เวลาเขาจะมาส่งเสริมสนับสนุนคุณให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าหรือตัวคุณเองอะสนับสนุนซึ่งกันและกันชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารักที่ต้องอดทนใบแรกมาก็พระศิวะ ความซับซ้อน หมายเลข13หมายเลข1พระแม่คงคา รัก ที่ยังคาดเดาได้ยาก เพราะพระแม่คงคา เหมือนเป็นคนที่ไม่เหมือนใครอ่ะ มีสองบุคลิก ทำอะไรด้วยความเชื่อมั่นจินตนาการกว้างไกลมองการไกลมีไอเดียมีความคิด ที่มากมายที่อยู่ในหัวเขาเนี่ยเพราะใบนี้เขามีความ เพราะพระแม่คงคาใจดีใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้เสียสละผู้ให้ในความรักนี้ต้องมีการเสียสละต้องให้ช่วยเหลือหรือความรักที่ เชื่อมั่นในความรักว่ารักเนี่ยให้ความจริงใจด้วยความซื่อสัตย์จริงใจด้วยความจริงใจถึงแม้จะอยู่ไกลอยู่ห่างแม้จะพลัดพรากจากกันและความรักที่ต้องมีอุปสรรคขวากหนามก่อน หรือชีวิตตัวเขาเองน่ะมีความมุ่งมั่นประสบผลสำเร็จในชีวิตแต่กว่าจะสำเร็จกว่าจะสมหวังมีอุปสรรคขวากหนามแต่ด้วยความอดทนเขาชีวิตเขาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะเรื่องเงินเรื่องงาน เป็นบ่วง พานบุญจับนางมโนลา ไปจากกันไม่ได้ ไม่ว่าจะอุปสรรคปัญหาน่ะ ขัดขวางก่อน รักที่ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ ตัวเขาเองยังไม่ได้ดังที่คิดที่หวังที่ต้องการ ดังที่คิดได้อะ ย้ำซ้ำเพราะติดบ่วง รักคุณ ความรักนี้ใช้เวลาก่อน หรือเขายังมีภาระหน้าที่ต้องทำน่ะ ยังเป็นบ่วงดึงรั้งเขาไว้ ทั้งคุณและเขา แต่ก็ไปจากกันไม่ได้ แล้วก็จะได้กลับมาหากัน เป็นคู่กัน พระรามแผงสอน ดูเป็นคนที่คุณกับเขากำลังคบกัน บางคนบางท่านคบกันแล้ว รักที่นี่ก็ย้ำซ้ำนะ ใช้เวลาอดทน ดูชีวิตตัวเขาเอง น่ะ เขารักคุณน่ะ เขาจะอดทนเอาชนะใจคุณให้ได้ ขับเคลื่อนหาเป้าหมาย ใช้เวลา ที่จะสมหวัง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พร้อมที่จะอดทนต่อสู้ เปลี่ยนแปลงปรับปรุง หรือเขาเป็นคนที่ โชคชะตากำหนดมาเป็นรักแท้ของคุณ ดูเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใจดีใจกว้างน่ะ ย้ำซ้ำน่ะ ใจกว้าง มีความมุ่งมั่น ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ เป็นที่รักของคนรอบข้าง เพราะเขาเป็นคนที่ห่วงใยคนอื่นคนรอบข้าง แล้วเขาอ่ะ กับคุณอ่ะ คุณจะรู้ได้ว่าเขาชอบห่วงใย ดูแลห่วงใยเอาใจใส่คุณ ห่วงใยคุณ ห่วงใยคนรอบข้างน่ะ ดูเขาทุกข์วิตกกังวล เพราะคนรอบข้าง ลูกน้องบริวาร เพื่อน คนที่เขารัก คนในครอบครัว ห่วงใย เทพเสาร์ เนี่ยขวากหนามมากมายกว่าจะเข้าใจ ง้องอนทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเวลา มีอุปสรรค ต้องเผชิญ แต่พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหา เป็นคู่แท้ กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง หรือเป็นคนที่เขาสลับกันก็ได้ เขาอะ ดูแลห่วงใยเอาใจใส่คุณ แต่คุณมองไม่เห็นความดีของเขา หรือคุณเองอะมองไม่เห็นความดี แต่รักที่อดทนใช้เวลาเมื่อเรียนรู้เมื่อเข้าใจอะ เราจะเห็น แล้วเขาจะเห็นความรักความดี แล้วพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหา เหมือนรักนี้ใช้เวลากว่าจะเข้าใจกัน คบกันก็ง้องอนทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา แต่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ สร้างครอบครัวที่อบอุ่นที่มั่นคง ตัวเขาอะ ตอนนี้เขามั่นใจ เขาแน่ใจแล้ว เขาจะมาดูแลคุณตัดสินใจนะเพราะตัวเขาเองเนี่ย คิดรักที่เหมือนเขาต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะคนคนนี้เพราะเป็นรักแท้ของคุณ เขามาเป็นรักแท้ของคุณ แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้และพัฒนาเพราะบรรลุเป้าหมายได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการเขาว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณรักเขา เขารักคุณ ต้องผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อนให้แน่ใจให้มั่นใจ ถึงแม้จะมีอุปสรรคก็ไม่ยอมแพ้ แล้ว อย่างไร เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี พัฒนาปรับปรุง เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงมีอุปสรรคขวากหนามมากมายอ่ะ เพราะใบนี้ไม่หยุดนิ่งในความรักยังมีอุปสรรคเรื่อง ขึ้นขึ้นลงลงให้แก้ไข แต่ด้วยตัวเขาเองหรือคุณเองอ่ะปรับตัวเข้าหากันได้ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงเรียนรู้จากคนอื่นจากคนรอบข้างจากเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก แล้วมาพัฒนาปรับปรุงให้ความรักนี้จะพบกับความมั่นคง กุมารทอง ต้องรอคอย ต้องอดทนนะ ถึงแม้คุณกับเขาจะพบเจอกันแล้ว แต่ต้องรอคอยต้องอดทนนิ่งๆ แต่มีความซื่อสัตย์ในความรักเนี่ย ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ ใช้เวลาพิสูจน์รักแท้เนี่ย เพราะยังเป็นบ่วง ดึงหลัง ใต้สำรับ โมลา ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เหมือนตัดสินใจผิดพลาด คิดผิดตัดสินใจผิด แล้วรักนี้ต้องยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบ ในความรัก กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง กว่าเขาจะเข้าใจรู้หัวใจเขา หรือกว่าคุณจะรู้หัวใจคุณเองอะที่จะเลือกเขารักเขาอะต้องมีอุปสรรคมากมาย เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข13หมายเลข1หมายเลข3หมายเลข28หมายเลข1หมายเลข7หมายเลข1หมายเลข11หมายเลข32หรือไม่ก็เกิดปีจอ หรือไม่ก็เกิดปีชวดหรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดีหรือไม่ก็เกิดวันเสาร์หรือไม่ก็เกิดราศีธนู หรือเกิดเดือนธันวาคมหรือไม่ก็เกิดราศีกุมหรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ โชคชะตากำหนดมาให้เป็นคู่แท้ กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังชีวิตเขามีอุปสรรคนะเพราะใบแรกมาดูอุปสรรคมากมายกว่าระหว่างคุณกับเขากว่าจะเข้าใจกว่าคุณจะเข้าใจเขาหรือกว่าเขาจะมาเข้าใจคุณน่ะ แต่เขาตั้งใจนะ ที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นถ้าเขาได้ตัดสินใจรักใครแล้วเนี่ยถึงมีอุปสรรคปัญหา บ่วงเนี่ยแต่เขาก็อดทนอะ เรียนรู้พัฒนาปรับปรุงเอาชนะใจคุณ นะอดเพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่นแล้วในที่สุดก็สมหวังในอนาคตแต่ตอนนี้ดูเหมือนไกลห่างดูตัวเขาเองคาดเดาได้ยากในเรื่องความรัก อ่านเดาใจได้ยาก แต่เขามีความมั่นคง แล้วเรามาดูพลังงานของคุณ เป็นอย่างไร คนที่โชคชะตา กำหนดมาเป็นรักแท้ คู่แท้เนี่ยกำหนดมากว่าคุณจะเข้าใจเขากว่าจะสมหวัง กว่าเขาจะตัดสินใจนะให้แน่ใจเขามั่นใจก่อน แล้วเขามั่นใจแล้วเขาจะเอาชนะใจคุณ แล้วคุณกับเขาต้องผ่านการเรียนรู้มากมาย แต่เขาจะนำรักที่ดีมาให้คุณอะ คู่แท้ความสุข สนับสนุนชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า พระเกศมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือคุณ ด้วยความดีของคุณ ยิ่งบุญกุศลช่วยให้คุณพบเจอคู่แท้แต่คุณอะรักที่ต้องใช้เหตุผล เพราะใบนี้พูดถึงเหตุผลความเหมาะสม คนรอบข้างยอมรับ พ่อแม่ญาติพี่น้อง ดูความรักคุณนี่ก็กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังพระเกศมงคลอะ เหมือน ต้องเหมาะสมกับคุณ หรือคุณไม่สามารถลงเอยกับความรักกับใครตัดสินใจในความรักได้อะ แต่ด้วยความดีนะ รักอะจะพบเจอคู่ที่ดีให้สมหวัง ใบนี้อยากล่วงมา พระแม่ปราวตี รักที่อบอุ่น พบเจอคนหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ คุณมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ เมขลาลามาสูร ต้องฝ่าฟันอุปสรรค หรือคุณกับเขาไม่เข้าใจกันอยู่ในตอนนี้ รักที่มีอุปสรรค เพราะใบนี้พูดถึงเมขลาลามาสูรน่ะ เหมือนต้องเขาจะต้องเอาชนะใจคุณ ต่อสู้กับคนอื่น เอาชนะใจคุณ หรือคุณน่ะ ต้องเอาชนะอุปสรรคขวากหนามกว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง ขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง มีปัญหากับเรื่องไม่เป็นเรื่องเข้ามา อยู่ตลอดเวลาในความรักของคุณ กว่าจะสมหวัง กว่าจะได้พบเจอคู่ที่ดีที่เข้าใจกัน คุณคิดเรื่องความรักนะ แต่คุณดูมีเสน่ห์ แต่ต้องใช้ความรอบคอบ โอกาสตัดสินใจผิด คิดผิด รักคุณต้องดีกว่าเดิม ที่เกิดขึ้น นะใช้เหตุผลคาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ คุณจะตัดสินใจเลือกใครต้องมีเหตุผลต้องเหมาะสม นะทั้งทุกอย่างได้ดังที่คุณคิด ต้องได้ดังที่คุณคิด คุณปรารถนา คุณต้องการที่คุณคาดหวังไว้ ทำให้คุณมีอุปสรรคปัญหาถูกหลอกลวงหรือทำร้ายจิตใจ หรือไม่เข้าใจกัน เพราะคุณคาดหวังให้เขาเป็นอย่างเนี้ย ได้ดังที่คุณคิด แต่คุณจะเจอคู่แท้นะ เพราะเป็นโชคชะตากำหนดมา เป็นรักแท้ แต่ด้วยความเที่ยงตรงความยุติธรรมน่ะ ความอดทนของคุณ น่ะ คุณจะได้เจอคู่แท้ พระนางสุพรรณมัจฉา ความรักที่คุณหยิบยื่นรักดีๆให้เขา เขาก็จะหยิบยื่นรักดีๆให้คุณหรือรักนี้กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังเพราะไพ่บอกว่าพูดถึง คุณเคยช่วยเหลือกันเคยเป็นเพื่อนกันเคยคบกันเคยรู้จักกันแต่ต้องกว่าจะเข้าใจกันแล้วกลับมาเป็นคู่หรือกลับมาใหม่ คนเก่าเพื่อนคนเคยรู้จัก แล้วจะเป็นคู่ที่เข้าใจกันคุณจะหยิบยื่นรักดีๆให้เขาเขาจะหยิบยื่นรักดีๆให้คุณแม้ตัวเขาเองมีคนที่หยิบยื่นรักดีๆให้ แต่เขาก็จะเลือกคุณอะแล้วคุณก็เลือกเขาได้เป็นคู่แท้ เพราะตัวเขาเองมั่นใจแล้วคุณก็ใช้เหตุผลรักที่คาดหวังแล้วคุณอะไว้สูงและสมบูรณ์แบบ แล้วก็รอคอยแล้วได้ดังที่คุณคิดหรือไม่ตัวคุณเองคาดหวังไว้สูงและสมบูรณ์แบบ เมื่อคุณเจอเขาเป็นคู่แท้ของคุณเนี่ยแล้วคุณจะ ไม่ว่าเขาเป็นอย่างไรอ่ะเขาก็เป็นได้ดังที่คุณคิดปรับความเข้าใจกันได้ หนุมานกับนางเบญจกาย จะพบเจอแบบรวดเร็วฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามได้คุณต้องการความสำเร็จคุณอะ เหมือนรักที่รวดเร็วอะ ทำให้มีอุปสรรคปัญหาแต่รักนี้ต้องผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกันต้องมีอุปสรรคเผชิญขวากหนามอะพอใบนี้เหมือนพบเจอแล้ว แต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังต้องเผชิญอุปสรรคปัญหามากมายอะ แต่ในที่สุดก็สมหวัง แล้วอย่างไรอีก มีอุปสรรคขวากหนามให้แก้ไข นี่ก็ย้ำซ้ำเทพพระอังคาร กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังอุปสรรคแต่ด้วยความรักความอดทนความมั่นคงไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคขวางหนามจะบรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิดดังที่คุณคิดไว้คาดหวังไว้สูงและสมบูรณ์แบบเขาจะเป็นได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการนะ แล้วเขาก็เหมือนต้องการให้คุณเป็นดังที่เขาคิดคุณก็จะปรับตัวเข้าหากันเป็นได้ดังที่คุณคิดคุณหวังที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ แต่ต้องอดทนนะอุปสรรคขวางหนามมากมายแล้วต้องได้ใช้ความรอบคอบด้วยสติปัญญาความสามารถของคุณเนี่ยความคิดด้วยความไม่ประมาทในเรื่องความรักการใช้ชีวิตการตัดสินใจและในที่สุดก็บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คิดที่ต้องการ แต่กว่าจะเข้าใจนะต่อสู้ความรักนี้เหมือนอยู่ในสนามรบ แต่ในที่สุดก็จะพบเจอคู่ที่ดีคู่แท้ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข9หมายเลข27หมายเลข9หมายเลข11หมายเลข4หมายเลข35หมายเลข3หรือไม่ก็เกิดวันอังคารหรือไม่ก็เกิดราศีมีนหรือเกิดเดือนมีนาคมหรือไม่ก็เกิดราศีตุลหรือเกิดเดือนตุลาคมหรือไม่ก็เกิดปีวอก ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีอะไร โชคชะตากำหนดมาให้เป็นคู่แท้ คุณจะเจอ คุณอยู่ใกล้เขาแล้วมีความสุขเนี่ยความสงบความร่มเย็น คุณจะรู้คุณจะสัมผัสได้อะไม่ว่าจะอุปสรรคขวางหนามมากมาย นะความเข้าใจความห่วงใยอะ เป็นคู่แท้ นะแต่ใบสรุปอะกว่าจะสมหวังกว่าจะเข้าใจ เทพพระอังคาร อุปสรรคขวางหนามแต่ในที่สุดก็จะพบเจอ ใต้สำรับของคุณ รจนากับสังทองหมายเลข20เนี่ยในความแตกต่างคุณกับเขาแตกต่างกัน ความคิดหรือจากคนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันเนี่ยแล้วก็กลับมาปรับความเข้าใจกันในที่สุดก็เป็นคู่กันไม่ว่าอุปสรรคขวางหนามขวางกั้นคุณมากมายอะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยในที่สุดก็สมหวังแต่กว่าจะเข้าใจนะรจนากับสังทองอะ อุปสรรคขวางหนามแต่ก็เป็นคู่แท้กันจะมีเหตุ เนี่ยคุณเหมือนเงาะซ่อนอยู่ในเงาะดูดีดูหล่อดูสวย แต่มีทั้ง แล้วคุณจะมองเห็นอะ ในความเจ้าเงาะบ้าใบ รจนา หรือคุณเป็นรจนาเองหรือเขาเป็นเจ้าเงาะหรือคุณเป็นเจ้าเงาะเขาเป็นรจนาแต่ก็จะเป็นคู่กันปรับความเข้าใจกันได้ในความแตกต่าง มองเห็นความดี ความหล่อความสวย งามทั้งกายและใจ แล้วเรามาดู ว่า โชคชะตากำหนดมาให้เป็นคู่แท้ของคุณความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร หัวใจคุณ คุณจะได้พบเจอคู่แท้แต่ดูเหมือนกว่าจะสมหวังกว่าจะเข้าใจ อุปสรรคมากมายก่อนแล้วคุณจะได้สมหวังแล้วนะตอนนี้แต่ถ้าตอนนี้มีอุปสรรคปัญหาในที่สุดคุณก็จะได้พบเจอกว่าจะสมหวังได้ ความรักบอกว่า บางครั้งวิธีที่ดีที่สุดคือปล่อยวางและปล่อยให้จักรวาลดำเนินไปตามเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยคุณจะได้พบเจอคู่แท้แต่ทางที่ดีที่สุดน่ะคือปล่อยวางว่าจะพบเจอว่าจะเกิดอะไรขึ้นในที่สุดเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันไปได้ ปล่อยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลดำเนินไป แล้วอย่างไรความรักให้เกียรติคนที่คุณรักให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วคุณจะสังเกตเห็นความ สัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยความรักนี้จะแข็งแกร่งขึ้นและจะเป็นคู่แท้แต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง อุปสรรคขวากหนามแล้วกามเทพบอกว่าอย่างไร ให้กามเทพจะบอกคุณว่าอย่างไรในความรักนี้ จะเป็นอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นหรืออยากบอกอะไรคุณ การปล่อยวาง ย้ำซ้ำ นี่ก็พูดถึง หากมีคนทำให้คุณสับสน หรือคุณสับสนอยู่ในเนี่ย ไม่สบายใจเนี่ย คุณต้องประเมินถึงตัวเขาแล้วให้คุณปล่อยวาง แล้วใต้สำรับว่าอย่างไร ไพ่ก็ซ้ำอะ พูดเหมือนเดิม กฎแห่งแรงดึงดูด คุณได้แสดงถึงความสัมพันธ์น่ะ ดึงดูดด้วยกฎด้วยความรักคู่แท้ ดึงดูดคุณกับเขาเข้าหากัน ในสิ่งที่คุณต้องการ คนที่คุณปรารถนา ดูพลังงานของคุณที่คุณคาดหวังไว้สูงและสมบูรณ์แบบนี่แหละ คุณจะดึงดูดเขาเข้ามา แล้วเขาก็ดึงดูดมาปรับปรุงปรับตัวเข้าหากันนะ ได้พบเจอคู่แท้ คุณเข้าใจเขา เขาเข้าใจคุณดูแลห่วงใยซึ่งกันและกัน นำความรักที่ดีมาให้คุณ เขาจะมาดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือคุณ คุณมีความสุข เนี่ย ได้ดังที่คุณต้องการจะเป็นของคุณในไม่ช้า จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ แล้วนางฟ้าบอกว่าอย่างไร เป็นอย่างไรควรทำอย่างไร นางฟ้าช่วยบอกที 1 ใบ ชัดๆ สื่อสารอย่างชัดเจน จะได้สื่อสารอย่างชัดเจน แล้วคุณจะได้พบกับความชัดเจน ใต้สำรับก็บอกว่าเริ่มปฏิบัติลงมือได้ แล้วก็คุณจะพบเจอ แล้วคุณจะสมหวังนะจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว จากไม่เข้าใจกันก็จะเข้าใจกัน ยังไม่ได้พบเจอก็ได้พบเจอ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ